ได้เลยครับ ก็คุณรู้ก็บอกจะมาถามผมทำไมนะ
อนิจจังทุกขังอนัตตา
<laughs> โอเคเอาต่อไปเลย
ก็มันจำไม่ได้ก็มาถึงถามไง
โอเคครับครับเอ๊ะที่จริงก็ไม่แก่เท่าไหร่เนี่ยอย่างนี้มั้งที่เขาบอกขอลุงก่อนลุงไม่ไหวแล้วขอลุงก่อนลุงแก่แล้วเนี่ยแบบนี้แหละ
บางคนนะรู้ไหมว่าอนิจจังทุกขังอนัตตานี่ยังไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร
อ๋อแปลว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไง
บางที บางคน เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป และอนิจจังแปลว่าอะไรอ่ะ
อนิจจังก็ไม่แน่ไม่นอนไม่เที่ยงไม่แท้เดี๋ยวเกิดเดี๋ยวดับเดี๋ยวได้เดี๋ยวไม่ได้ ลงทุนนึกว่าดีตัดสินใจไปแล้วผิดพลาดอะไรอย่างนั้นนะ เหลว
อนิจจัง อนิจจังตามที่พุทธองค์กล่าวเนาะ เป็นเรื่องของ ความหมายเนี่ยเป็นเรื่องของสรรพสิ่งใดก็ตาม ที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย แล้วมันจะเสื่อม เมื่อเสื่อมไปแล้วมันจะเสื่อมเรื่อยๆ เมื่อเสื่อมเรื่อยๆเนี่ยแล้วมันจะดับ เรียกว่าอนิจจังอนิจจังเนาะ ทีนี้คำว่าทุกขังเนี่ยเนาะ พุทธองค์ก็ให้ขนานนามว่า ความเสื่อมที่เกิดจากอนิจจังนั่นแหละเนาะ ทุกขังเนี่ยก็คือมันจะเสื่อม ทุกเสื่อมไปเรื่อยๆทุกขังเนี่ยเสื่อมไปเรื่อยๆนะ เสื่อมไปจนสุดท้ายก็ดับเนี่ยเรียกว่าทุกขังเนาะ อย่างเรา ตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวอายุ14 15เห็นไหม ก็สดใสซาบซ่านะ พอผ่านไป100 ปี80 ปีเป็นไง เริ่มเหี่ยวนะเริ่มหนังติดกระดูกใช่ไหม ฟันหลุดใช่ไหมเนี่ย นั่นแหละทุกขังใช่ไหม ทีนี้อนัตตาเนี่ยนะความหมายของอนัตตาเนี่ยนะ พุทธองค์ก็บอกว่า เมื่อมีการเกิด เมื่อสรรพสิ่งใดก็ตามเนี่ย มีการเกิด มีการเสื่อม มีการเสื่อมเรื่อยๆนะ แล้วสุดท้ายเนี่ยดับหมดนะเพราะสรรพสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นอนัตตา เนี่ยความหมายนะทั้งสามสิ่งเนี่ยที่เรียกว่าไตรลักษณ์เนี่ย แต่ละความหมายเนี่ยมันตีออกมาแบบนี้นะพุทธองค์กล่าวไว้เช่นนี้นะ บางคนยังไม่รู้นะ ก็พูดไปอนิจจังทุกขังอนัตตา แต่ไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรไงนึกออกไหม เนี่ยอาจารย์ปู่ก็จะแปลให้ฟัง มันเป็นเช่นนี้ เพราะนั้นเมื่อมันเป็นเช่นนี้เนี่ยนะ คำว่า อนิจจังหรือคำว่า สมุทัยเนี่ย มันก็มาอยู่ในมาพันกับไอ้ไตรลักษณ์นี่แหละ เพราะว่ามันมีการเกิดถูกไหม แต่สิ่งใดที่มันมีการเกิดมันก็จะมีการเสื่อมเมื่อเสื่อมแล้วมันก็จะดับไอ้ดับนั่นแหละก็คือ นิโรธละ นี่ก็ตัวนิโรธเหมือนกัน ไม่ใช่นิโรธเฉพาะว่า เมื่อคุณรู้แล้ว คุณก็ สามารถ เดินมรรคได้เมื่อเดินมรรคได้คุณก็สามารถที่จะ นิโรธแจ้ง อันนั้นก็ได้อันนั้นก็ส่วนหนึ่ง แต่ความจริงส่วนนี้เป็นส่วนแรก นะ มันเป็นส่วนแรกเลยว่า ไอ้ไตรลักษณ์ กับ สมุทัยนิโรธเนี่ยมันพันกันอยู่ใช่ไหม แล้วพุทธองค์ถึงบอกว่าทุกข์เอาทุกข์ มานำก่อนเลยเนาะ แล้วเรามาแก้ทุกข์ไอ้ทุกข์กับ สมุทัยนิโรธเนี่ย ไอ้สามตัวเนี่ยมันเกิดก่อนมันพันกันอยู่ เกิดเกิดดับดับทุกทุก เกิดเกิดดับดับทุกทุกเนี่ยเห็นไหม ไม่ว่าจะทุกข์ทั้งกาย รูปเวทนา สุขทุกข์เห็นไหม สัญญา สังขารก็แล้วแต่เนาะ เนี่ยมันวนอยู่ตรงนี้แล้วก็วิญญาณก็ไปรับรู้มันเมื่อรับรู้แล้วเราก็คิดว่ามันเป็นตัวตน เนี่ย เมื่อรู้ว่าเป็นคิดว่าเป็นตัวตนมันก็เลยทุกข์ ใช่ไหม แต่ถ้าเรารู้ล่ะถ้าเรารู้ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ตัวตนนะ เมื่อรู้แล้วเราก็เข้าใจมันแล้ว อ๋อวันหน้ามันเดี๋ยวมันจะดับใช่ไหม มันจะเสื่อมไปเรื่อยๆใช่ไหม50 60 70 80 90 100เดี๋ยวก็เข้าโลงใช่ไหม แสดงว่าเรามาอาศัยใช่ไหมเนี่ย นะถ้าเราเดินมรรคเราก็จะรู้ว่าเราเนี่ย มาอาศัยขันธ์ อาศัยร่างอาศัยรูป เวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณเห็นไหม เมื่อเรารู้ว่าเรามาอาศัยเนี่ยมันก็จะไม่ทุกข์เราก็จะชิวๆใช่ไหม และยิ่งนอกกายเราไปเนี่ยเช่นทรัพย์สินสรรพสิ่งที่เป็นทรัพย์สิน เป็นคนสัตว์พืชอะไรก็แล้วแต่ช้างม้างัวควายอะไรก็แล้วแต่ มันจะตายมันจะหายมันก็แล้วแต่ มันก็ไม่ใช่เราอยู่ดี เราก็คือเรา เรามาอาศัยก็คืออาศัย เมื่อเรารู้ว่าเรามาอาศัยมันจะเสื่อมมันจะดับเราก็รู้ใช่ไหม เมื่อเรารู้แล้วเราก็จะไม่ทุกข์มันนะจะเข้าใจมันนะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีศีลสมาธิ มีสุตตะ มีจาคะปัญญา ศีล สุตตะจาคะปัญญาเมื่อเรามีสามสิ่งนี้มาเนี่ยและปฏิบัติตามนี้เนี่ย สุตตานี่ก็สำคัญนะ สำคัญตรงไหน สำคัญตรงที่เราต้องรู้ไง ถ้าเราไม่รู้เราก็ มันก็พูดไม่ถูกคิดไม่ถูก ปฏิบัติไม่ถูกอยู่ดีใช่ไหมแต่พอเรารู้แล้วก็เราก็ปฏิบัติถูกเดินตามปฏิบัติตามสุตตะนั้นเลยใช่ไหม แล้วจาคะนี่ก็สำคัญ ว่าวัตถุนี่วัตถุทานธรรมทานเห็นไหม อภัยทานเห็นไหม เนี่ยสามตัวนี้ก็สำคัญ ใช่ไหม ลองไปเอาไปใช้ดูดิใช่ไหม วัตถุทานเห็นไหมวัตถุทั้งหลายทั้งปวงที่เราไม่ใช้เนี่ยเก็บไว้ทำไมให้ทานได้ไหม มันจำเป็นต้องเราต้องใช้มันทั้งหมดไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยมะนาวผมเนี่ย2 ต้นเนี่ย โอ้ยเก็บทีนึงไอ้ถังตักถังน้ำอ่ะ นะ2 ถัง 3 ถังอย่างเงี้ยคุณจะกินหมดเหรอ ใช่ไหมแจกมันรอบบ้านไปเลยใช่ไหมเนี่ย อันนี้ก็เรียกว่าวัตถุทาน เอาไว้ทำไมเอาไว้มันก็เน่าเสียใช่ไหม อย่างเงี้ยเนาะ บางทีเอาผลไม้หล่นเต็มต้นเนี่ย เขาจะเก็บมากล้ามาเก็บให้เขาที่บ้านเราไปกินเหรอไม่กล้าหรอกแล้วก็เก็บไปแจกมันซะหมดเรื่องไปใช่ไหมเนี่ยวัตถุทาน เราก็ได้ใจคนรอบบ้าน ใช่ไหม ส่วนธรรมทานเนี่ยเรารู้ธรรมใช่ไหม ทำอะไรก็ได้ที่เรารู้ ใช่ไหมเราก็พูดไปว่า แต่เราต้องเอาธรรมที่เป็นสัจจะนะ มาบอกมาพูดเนาะ เนี่ยธรรมทาน ส่วนอภัยทานนี่ง่ายเลยเนาะยิ่งง่ายกว่าเพื่อน อะไรใครผิดใครพลาดอะไรก็แล้วแต่ก็อภัยไป จะเก็บมาทำไม โรคสมองเปล่า เห็นไหมแม่เนี่ย อะไรก็ตามนะมันผิดมันพลาดมันเกิดแล้วแล้วไปอย่างเงี้ย มันก็อภัยทานเนี่ยมัน ก็เข้าข่ายที่เรา ศรัทธาแหละใช่ไหม เมื่อศรัทธาเราผ่านตรงนี้ได้เนี่ยนะ เดี๋ยวเราพัฒนาไปเนี่ย ใช่ไหมมันก็จะพ้นไปเรื่อยๆเป็น คุณธรรมก็จะพ้นไปเป็นเปาะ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 ไปใช่ไหม แต่เรายังภูมิใจว่าถึงแม้เราจะ ละบางอย่างไม่ได้อย่างเช่น ยังอยากอยู่เนี่ย ละความอยากไม่ได้ แต่เราก็ยังพ้น เขาเรียกมิจฉาชีพ พ้นอกุศล อันไหนเป็นอกุศลเราตัดเลยไม่เอาเด็ดขาดอันไหนที่เป็นมิจฉาเราก็ไม่เอาเด็ดขาด แค่นี้เราก็พ้นแล้วไง ใช่ไหมก็มันก็เท่ากับเราทำดีทั้งหมด เป็นธรรมะทั้งหมด เป็นกุศลทั้งหมดอกุศลไม่เอาเนี่ยเห็นไหมมันยากตรงไหนอ่ะ มันทำโอ้โห ทำไม่รู้นะ7 ปีก็พ้นแล้วเราอ่ะ อย่างลงมั่นนะใช่ไหม นี่ก็ล่อมา7 ปี2 ครั้ง3 ครั้งเนี่ย จะ14 ปีกำลังจะเข้า7 ปีอีกครั้งที่3แล้วเนี่ย มันพ้นมานานแล้วไงมันก็พูดได้คิดได้ทำได้ปฏิบัติได้เนาะลองทำดูครับ ขอให้ดวงตาเห็นธรรมสาธุครับ
ก็อยากเนี่ยก็เอากอไก่ออกใส่ไม้เอกแทนนะนี่ กอไก่เอาไว้ไหมเราเอาออกเอาไปแกงเลย แล้วก็ใส่ไม้เอกซะ มันก็จะได้ไม่เป็นไม่มีอยาก ก็ได้หย่าไปใช่ไหม ยังไง ไม่ว่ากันนะยังไงก็ เอาเถอะตามสบาย แล้วเราจะทำไงกันดีเนี่ย
ว่า
มืดซะขนาดนี้
ทำอะไรกันดี สาธุทำอะไรก็ดีๆหมดแหละสวัสดีพี่พงษ์พัก
ดี ดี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 
สวัสดีลุง <laughs> สวัสดีพี่อาทิตย์สวัสดีตาวินัยสวัสดีโฟกัสสวัสดี
ครับสวัสดีคุณไม้จิตรัก
อาจารย์จริง
สุภาพสตรีที่รักและคิดถึงเสมอ
สวัสดีอาจารย์จริง <laughs> สวัสดีว้าวสวัสดีลุงบูน สาธุ คุยอะไรกันบ้างวันนี้
อ๋อเขาบอกอยากไม่รู้จะทำยังไงผมก็บอกว่าก็เอากอไก่ออกใส่ไม้เอกแทนไป
อย่า <laughs> อย่าอยู่อย่างยากนะ
<laughs>
เสียงยอ เขาบอกว่าอักษรที่เหนียวอ่างนำหน้าอยู่สี่คำนะ ในภาษาไทยอ่ะจำง่ายๆอย่าอยู่อย่างอยาก ให้อยู่แบบไม่อยากนะ เนี่ยง่ายง่ายที่สุดเลย
ก็เอากอไก่ออกซะ
สวัสดีโฟกัสด้วย
ไม้เอกใส่แทน
อืม เออก็ได้แล้วแต่
ไม่เป็นไรแล้วก็อยู่จนป่านนี้ก็รู้จัก ทางหนีทีไล่กันหมดแล้วจะยังไงก็ตอนนี้ก็รู้หมดแล้ว ยังจะอยากลำบากอยู่ก็ไม่ว่ากัน
หายใจเข้าไว้ หายใจยาวๆเจริญสติปัฏฐานสี่ไว้
ใช่ใช่
ยกจิต
นี่แหละนี่แหละ
เทพเป็นพรหมนะ
มันมาย้ำเตือนความจำแต่ที่จริงแล้วมันเป็นยังไงเราบางที มันก็เป็นอัตโนมัติของมันเราก็ไม่ค่อยได้จำอะ หายใจนี่บางทีก็ลืมนึกถึงมัน มาพูดกันซะอย่างนี้ก็รู้ค่อยๆนึกถึงรำลึกได้ เออ เดี๋ยวนี้
อะไรก็เป็นบทเรียนบททดสอบใจฝึกความ
ใช
ปล่อ่ยวางให้ทันรู้ทันให้ได้ แล้วอะไรก็ไม่ใช่ของเรา
ผมจะส่งเสียงเชียร์ไปก็ไม่ มันไม่ว่าง ไม่สะดวกที่จะบันทึกเสียงเชียร์ก็เลยขึ้นมาก่อนพรุ่งนี้จะส่งไป
อืม
มีเสียง
นี่เพิ่งกลับมาถึงคอนโดนะเนี่ยไป
อ๋อดีแล้วดีแล้ว
ภารกิจอันยาวไกล
ก็คุณพิชิตชัยเขา
ดูวิสัยทัศน์ ละคน
โทรมาคุยก็ยังบันทึก ส่งคืนไปนะ
อ๋อสาธุ
อืม